ได้กิน เอาเมื่อกี้เอามาจากเอาร้านไปส่ง จากบ้าน นี่กวางตุ้ง ผักกระจ้อนพี่น้อง อันนี้ผักกระจ้อน อันนี้เป็นผักกระจ้อน ผักกระจ้อน นี่เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งกินเยอะนะคะ ใหญ่บ่ทันค่ะพี่น้อง ลกขายก่อน โตไม่ทัน มันไปขายก่อน ฟังมีถอนมาว่า อันปลูกใหม่ สวัสดีนะคะ เจ๊พร เจ๊พรมาเอาถอนผักให้กระต่าย มันโตไม่ทันน่ะเจ๊พร ลูกๆหนูสองตัว เนี่ย เพิ่งจะขึ้นได้คืบกว่า เราก็ต้องถอนแล้วนะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรให้ลูกๆ พี่ทิพย์สวัสดีนะคะ บ่มีหยังให้ลูกๆเลย มันใหญ่บ่ทันไหม ไม่ทันลูกค้านะคะ มันหมดก่อน เนี่ย เหลือสลัดฝั่งนี้ อันนี้จะเป็นผักกาด ผักกาดขาวอ่ะ ที่เฮาหว่านไว้ ยังบ่ทันได้เอาออกไปปบไปปลูก เนี่ย ฝั่งนี้กำลังขยาย อันนี้จะเป็นสลัดที่ขยายนะคะ สลัด อันนี้คือสลัดนะคะ อันนี้ที่เราขยายออกมาคือแบบนี้ เนี่ยพี่น้อง ก่อใหญ่เด้ อันนี้จะเป็นอีกอันหนึ่งนะคะ นี่ อันนี้จะกรอบมากเลยค่ะเจ๊พร กรอบอีหลี มันบ่ทันลูกค้า มันอันนั้นก่อน มันเบิดก่อน เขามาขอซื้อก็ต้อง อันลกให้เพิ่น เนี่ย ใหญ่บ่ทัน มันใหญ่บ่ทัน อันนี้ก็เป็นผักกาดเลยนี่ กำลังหว่านใหม่ เมื่อวานนี่หว่านทั้งคุณ ฝั่งโน้นก็เป็นผักกวางตุ้ง ผักกระจ้อนคือกัน แล้วก็เป็นผักชีลาวพี่น้อง ผักชี เป็นมะเขือ ผักชี แล้วก็พริกฝั่งโน้นนะคะ ถอนออกว่างหั่นเนี่ยถอนไปตะกี้นะคะ แล้วเราก็จะลงใหม่ มันใหญ่บ่ทันเด็ดได้ประมาณคืบหนึ่งค่ะ หมดแล้ว อันนี้ก็ได้คืบกว่าๆนะคะทุกคน เนี่ยกรอบมากเจ๊พร <laughs> เพราะว่ามันอ่อนจัดมันอ่อนจัดถอนไปเยอะแล้วนะ เนี่ย นี่ก็ถอน เนี่ยฝั่งนี้ก็ถอนนี่ ถอนไปแล้ว เขามาขอซื้อก็ถอนเนี่ยเขาไป เนี่ย <laughs> ไงบ่ทัน มันก็เลยว่าสิถอนให้กระต่าย ฝั่งนี้จะเป็นมะเขือ บางมะเขือกระดกดก อันนี้เราปลอดสารนะคะ ปลอดสารเนี่ยพี่น้องเบิ่งเด้อมะเขือต้นนี้ดกคัก ดกแห้ง เนี่ย ปลอดสารนะคะ ไม่ได้ฉีดหยังดอกพี่น้องปลูกกิน ปลูกกินปลูกขายเองเนี่ย มะเขือของเรา ปลอดสารนะคะ อันนี้เป็นสีขาว เนี่ย อยู่บ้านเอิ้นว่า บักเขือขาวหน่อย เขือข้างกบเพิ่นว่า <laughs> มีทุกอย่างนะคะส่วนน้อยๆแต่มีทุกอย่าง จะเป็นใบเรา พ่อเด็กเก็บขาย เขาจะมาขอซื้อเขาก็ตัด เลย ดกคัก ตรงเนี้ยดกหลาย ดกดกดกแห้ง สวัสดีนะคะคุณย่า ดกมากคุณย่าดู ดกหลายดกหลาย อันเป็นพริกปี เอิ้นคือกันบ่ ที่บ้านเอิ้นพริกปีเด้อแบบ ขาวๆแบบนี้เนี่ยเอิ้นแบบพริกปีค่ะ อันนี้เอาไปตำแจ่วเนาะหน่วยเขียวๆนี่ กำลัง ปลูกน้ำไงว่าท่านลูกค้า เบิดก่อนเพราะว่า ลูกค้าเพิ่น แนมเห็นเพิ่นก็แวะซื้อนะคะ ก็แวะซื้อ เพราะว่ามันอยู่ติดทางเนาะ เห็นปะ อันนี้จะเป็นต้น เป็นเบี้ยขนาด มาท่านเนี่ยเอาออกไปปลูกเลย หว่านไว้ห่างๆเพื่อบ่มีหม่องปลูกมันก็สิได้ใหญ่ อันนี้เพิ่นเอาแตงใส่เนี่ย อันนี้ใส่แตงกำลังขึ้น จะเบาะจะแบะอยู่ กำลังขึ้นเลยฟังนี่ จะเบาะจะแบะอันนี้จะเป็น ผักซี่ลาวค่ะพี่น้องนี่ มันกำลังหวานมันกำลังสอด ผักชีลาว ชีลาวเด้อบ่แม่นผักชีเขมรเด้อพี่น้อง ผักชีลาวจ้า ปลูกมันก็พอได้ขายอยู่เลยแต่ว่า มันเฮ็ดบ่ทัน มันใหญ่บ่ทัน มันโตไม่ทันคือตัวนี้นี่เห็นบ่ มันก็ยัง จองเลยบ่ยาก <laughs> เนี่ยย่าดู เนี่ยอันนี้เบี้ยผักกาด ใหญ่บ่ทันดอกพี่น้องมันกำลังเห็นบ่อันนั้นก็ผักกาดที่เขียวๆอ่ะ น่ะ เขาจะ เอาไปขายบ้านเฮาเนาะกำละ5 บาทมันก็กำใหญ่กว่าตลาดนะ เอาไปแป๊บเดียวก็เบิดบางเทื่อเขามารับไปขายต่อนะคะ อันนี้เป็น ผักชี จีน หรือแค่นี้แหละหมดแล้ว เนี่ย ถอนอีกมื้อนี้ มื้อนี้มื้ออื่นก็เบิดมื้อนี้แหละถอนมันนี่ก็เบิด มันเหงาไง เพราะว่าก็จะรีบลงมา นี่ อันนี้ผักกระจอนได้ยานี่กำลังใส่ มีทั้งผักกระจอนมีทั้งผักกาดทั้งหมด เออ หว่านทุกอย่างได้ยาหว่านทุกอย่างเลยเด้ มีทุกอย่าง เก็บทุกอย่าง เก็บทุกอย่าง นี่ผักกาดเอามาใส่ไว้ นี่ นี่จะเป็น ใบนางรัก ใบนางรักฟังเนี่ย เป็นใบนางรักนะคะเพิ่งตัดไปมันจะ เหลือแต่ตัวสั้นๆนะ ยืนตรง ดูยาดู ดู ขาวชมพูเต็มกกเลย กำลังจอหน่วย งามแฮงมันก็ยังบ่ขาด 10 นาทีแล้วนะคะทุกคน พอเด้อบาดนี้พี่น้อง ขอบคุณเจ๊พรนะคะ ขอบคุณพี่ทิพย์นะคะ ย่านะคะ ขอบคุณนะคะ ไปละเด้อ